สมมติว่าครอบครัวหนึ่งมีลูก2คน ผมรู้ว่าลูกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย โอกาสที่ครอบครัวนี้มีลูกชาย2คนคือเท่าไหร่
50%
50 50
1/3มั่นใจรู้ถูกแน่นอน
0.25
1/2
คำตอบ1/2คือคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราจะตอบคำถามนี้ให้ถูกต้อง เราต้องคิดถึงสิ่งที่เราเรียกว่า conditional probability วิธีคิดของมันก็คือ ถ้าเรามีลูก2คน มี4สถานการณ์ที่เป็นไปได้ ลูกทั้ง2คนเป็นผู้หญิง ลูกคนแรกเป็นผู้หญิง และลูกคนที่2เป็นผู้ชาย ลูกคนแรกเป็นผู้ชาย ลูกคนที่2เป็นผู้หญิง หรือไม่ก็ลูกทั้ง2คนคือผู้ชาย ถ้าเรารู้ว่ามีผู้ชายอย่างน้อย1คน งั้นแปลว่าลูกทั้ง2คนไม่สามารถเป็นผู้หญิงได้ เราก็ตัดช้อยนี้ออกได้เลย งั้นเราก็เหลือ3สถานการณ์ที่เป็นไปได้2สถานการณ์ที่มีผู้ชาย1ผู้หญิง1แล้วก็1สถานการณ์ที่มีผู้ชาย2โอกาสที่เรามีผู้ชาย2คนก็เลยเป็น1/3งั้นผมจะทิ้งคำถามนี้ไว้นะครับ ครอบครัวผมมีพี่น้อง3คน โดยที่ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้ชาย อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าโอกาสที่ครอบครัวผมจะมีลูกชาย3คนคือเท่าไหร่